ก็สวัสดีครับนะฮะวันนี้ก็ขอฟังกระแสนิดนึงนะพิราบสีขาวเนี่ยเพลงนี้ก็เหมาะสำหรับสถานการณ์ปัจจุบันมากมายนะไม่ว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือว่า ทุกพื้นที่ในประเทศไทยนะฮะปัจจุบันนี้มีการแบ่งแยกสีนะฮะยังไงก็คนเกิดมาเป็นคนไทยนะสามัคคีกันดีที่สุดนะฮะ ของเพลงนี้ครับ
นกพิราบสีขาวจงกลับคืนมา ปกป้องดูแลรักษาประชาได้ไหม นกพิราบสีขาวตรงนี้ลุกเป็นไฟ กลับมาปกป้องโพยภัยผู้ช้างที ผู้คนไม่เข้าใจกันต่างเข้าใจกันคนละทางไม่สามัคคีเหมือนอย่างที่เคยเป็นไม่อยากเห็น คนมาฆ่ากัน จับปืนถือมีไล่ฟันกันอีกเลย ไม่อยากเห็นเหมือนดังเคย จับมือกอดคอกันเอ่ยที่เคยผ่านมา จะต้องล้มตายกันอีกสักเท่าไร เพราะเราคนไทยด้วยกันทั้งนั้น ไม่อยากเห็น คนมาฆ่ากัน จำปืนถือมีไล่ฟันกันอีกเลย อยากจะเห็นเหมือนดังเคย จับมือกอดคอกันเอ่ยมันเคยผ่านมา